สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ เป็นเมนูผัดรวมมิตรจ้ะพี่น้องจ้า อากะจะมีนะคะ มีคะน้ามีถั่วแปบนะคะ มีแค่ถั่วลันเตานะคะเจ๊ฟ้าเว้าผิดนะคะเนาะแล้วก็มีแครอทค่ะพี่น้องจ้ามีหอมหัวใหญ่นะคะกะผัดร่วมใส่กันเนาะพี่น้องเนาะตอนที่นะคะแล้วก็มีเนื้อหมูนั่นเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ้าผัดรวมมิตรนะคะใส่นะคะอ่าเขาเอิ่นผักอะไรนะฮะผักเอียงนะพี่น้องจ้า อ่าผัก ผักหอมอ่าที่เป็นดอกกันนะคะ ลืมซื้อเพิ่นแหละนะคะเนาะเอามาตัดใส่พร้อมคล้ายๆคือหอมบัวเนี่ยนะคะเนาะที่เป็นดอกกันนะคะเนาะพี่น้องจ้า ใส่ลงไปเพื่อว่าจะได้สีสันได้สำหรับแครอทก็ได้พี่น้องพี่น้องเอ๋ยนะคะเจฟ้ากะสรรหานะคะเมนูต่างๆเอามาฝากเอามาตอนแต่ว่าเทคนิคการผัดกะวิธีเตรียมอุปกรณ์อีหยังนะคะเจฟ้าขอลัดรวบตัดตอนไปเนื่องจากว่า มาบ่ทันแม่ครัวเพิ่นผัดเนาะจ้ะเนาะมาแต่ยางเวินไปถ่ายคลิปนะคะอ่าผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นผู้นี้เฮ็ดอันนี้เจฟ้าก็ย่างเวินไปเวินมานะคะกว่าจะวนมาเพิ่นผัดแล้วพี่น้องจ้าก็บ่เป็นหยังค่ะขอแต่ว่า ขอแต่ว่านะคะเนาะมีเมนูนะคะที่แซ่บๆเอามาฝากเอามาตอนให้กับพี่น้องเฮานะคะเนาะพี่น้องจ๋านะคะกะคงจะถือเอิกถือใจพี่น้องละจ้ะพี่น้องจ๋าผัดวนไปแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ้าผัดวนไปแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ้าผัดผักรวมมิตรค่ะพี่น้องค่ะอยากแซ่บอยากนัวก็ใส่ให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องเนาะนะคะใส่แล้วก็แซ่บจ้าพี่น้องจ้าช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนจ้าพี่น้องเว้าไปเท่าใดแห้งมวนไปเมื่อหนานะคะเว้าไปเท่าใดแห้งคักไปเมื่อหนาแห้งมั่นไปเมื่อหนานะคะอะไรจะเป็นคลิปนะคะเอียงว่าสิได้เป็นคลิปนะคะถึงแม้ว่าจะสาระบ่หลายนะคะกะนะคะเนาะเพื่อสิสรรหาคลิปมาให้กับเพื่อนๆเฮาได้นะคะลงเบิ่งได้ชมกันนี่กะนะคะลำบากยากซะเหลือเกินนะคะพี่น้องจ๋าในเมื่อมีโอกาสนะคะเฮาก็ต้องได้คลิปนะคะไปงานนั้นไปในงานนี้นะคะถึงแม้ว่านะคะช่องของเฮานะคะเนาะช่องของเจฟ้าสรรหามาเล่านะคะการทำคลิปอาจจะบ่มีเทคนิคซ้ำกับช่องอื่นๆก็อดสาทนเบิ่งกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อวิธีเฮ็ดอาหารนะคะก็บ่ได้ถ่ายการเตรียมอาหารกันนะคะอ่าเตรียมเมนูอาหารนะคะใส่ถ้วยใส่จานให้มันงามก็บ่ได้เตรียมคืออ่าช่องใหญ่ๆเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าเจฟ้ามองอีกแบบนึงนะคะพี่น้องคะ แต่เจฟ้าคิดว่านะคะกว่าจะสรรหาคลิปแต่ละคลิปมาเนี่ยนะคะเนาะมันบ่แม่นเรื่องของง่ายนะคะ ความพร้อมนะคะต้องมาหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเนาะเวลาเจฟ้านะคะออกไปตามนะคะหมู่บ้านต่างๆ ตามการตามงานช่วงนี้เจฟ้าจะเป็นคนที่เริ่มออกงานนะคะ ไปซอยงานญาติพี่น้องนะคะ แต่ก่อนจะบ่ค่อยไปได้พี่น้องจะจะมีแต่คุณแม่ไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มละเพราะว่านะคะ ที่ไปก็คือนะคะได้หนึ่งก็คือได้คลิปมานะคะ มาแต่ว่าคลิปของเฮานะคะ มันเป็นแบบบ้านๆนะคะเจฟ้าจะอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ก็จะเอาแบบนี้ละนะคะ เพื่อว่าอ่ามาให้กับเพื่อนๆเฮาได้ชมว่าอ่าแต่ละมื้อชีวิตของเจฟ้าเฮ็ดอีหยังแหน่ได้อีหยังแหน่นะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นผัดรวมมิตรนะคะ พี่น้องคะมีอีหยังก็ใส่จนเบิดอันนี้คือผัดใส่งานบุญนะคะ พี่น้องจ๋าผัดผักรวมมิตรนะคะ แต่ก็คือมีเนื้อหมูนะคะ เป็นหลักนะคะเนาะนะคะ เนื้อหมูติดมันนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามีแครอทนะคะ มีหอมหุหมอหอมบัวนะคะเนาะหอมอ่าดอกนะคะ บัวที่เป็นดอกนะคะเนาะพี่น้องเนาะ กะนะคะอ่าพัดนะคะ อันนี้คือจะพัดอ่าใส่ผ้าขาวนะคะ ใส่ผ้าขาวนะคะอ่าตอนเช้านะคะ พี่น้องจ๋าก็ได้เมนูทั้งผัดนะคะ ทั้งอาหารอีสานทั้งอาหารไทยนะคะ อาหารลาวอาหารไทยปนกันไปนะคะ พี่น้องจ๋าเมนูหลากหลายเมนูนะคะ พี่น้องจะฝากก็ได้เป็นคลิปหนึ่งคลิปนะคะ เอามาฝากเอามาตอนเพื่อนช่องนะคะ เจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้าพี่น้องจ๋าเว้าไปเท่าใดแห้งม่วนไปเมื่อหนานะคะ คนมักเว้าเฮ็ดจังได้นะคะเนาะนะคะกับม่วนค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ